สวัสดีครับทุกคนผมออร์แกนครับผมวันนี้เราก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับนั่นก็คือการพูดภาษาสเปนในระยะเวลา 1 เดือนครับผมเอาล่ะครับตอนนี้คุณครูแอนนี่ก็ยังอยู่ที่บ้านของเราเหมือนเดิมนะครับผม
สวัสดีค่ะทุกคน
เอาล่ะครับถ้าไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยดีกว่าครับผมเอาล่ะถ้าเราจะถามว่าคำนี้พูดว่าอะไรเราต้องถามว่า ¿Cómo se dice นั่นเองครับผมแล้ววันนี้เราจะมาถามเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่สาธารณะครับผม ตัวอย่างเช่นมาตลาดนัดอะไรประมาณนี้ครับผมเอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านอกเรื่องเยอะเกินไปแล้ว
ค่ะ
ถ้างั้น ¿Cómo se dice ทางซ้ายครับ
ทางซ้าย se dice a la izquierda. A la izquierda.
A la izquierda a la izquierda
Muy bien, muy bien.
ก็คือทางซ้ายนั่นเองครับผมเอาล่ะ ¿Cómo se dice ทางขวา
ทางขวา se dice a la derecha.
A la derecha ก็คือทางขวานั่นเองครับผม A la izquierda a la derecha ถ้างั้น
Sí.
¿Cómo se dice ด้านหน้าล่ะครับ
ด้านหน้า se dice todo recto.
Todo recto
Sí.
Todo recto ก็คือด้านหน้าครับผมแล้ว ¿Cómo se dice ด้านหลัง
Detrás de.
Detrás
Detrás de.
detrás de
Sí.
detrás de ก็คือซ้ายขวาหน้าหลังก็เราจะพูดว่า a la izquierda a la derecha mos recto ใช่ไหม
Todo
อ๋อ
recto.
Todo recto
Sí.
¿Cómo se dice ด้านหลัง
Detrás de. Detrás de.
Detrás de
Sí.
Detrás de เอาละครับตอนนี้เราก็รู้แล้วนะว่าซ้ายขวาด้านหลังในภาษาสเปนพูดว่ายังไงตอนนี้ผมว่าเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ดีกว่ายกตัวอย่างเช่น ¿Cómo se dice park สวนสาธารณะ
Parque.
Parque.
Sí.
¿Cómo se dice อยู่ที่ไหน
¿Dónde está?
¿Dónde está
Sí.
ตัวอย่างเช่นถ้าเราจะถามว่าสวนสาธารณะอยู่ที่ไหน ก็ต้องถามว่า ¿Dónde está parque ใช่ไหมครับใช่ไหม
Sí.
ถ้างั้นตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าสวนสาธารณะคืออะไรผมว่าตอนนี้เรามารู้ดีกว่าว่าตลาดนัดในภาษาสเปนพูดว่ายังไงงั้น ¿Cómo se dice market?
Market se dice mercado.
Mercado
Sí.
ทุกคน คำว่าตลาดในภาษาสเปนเราพูดว่า mercado
Mercado.
Mercado
Sí.
แล้วถ้าจะถามว่าตลาดไปที่ไหนเราก็ต้องถามว่า ¿Dónde está mercado ใช่ไหมครับ
Sí.
เอาละครับผู้ชมตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าเส้นทางตลาดนัดสวนสาธารณะพูดว่ายังไงในภาษาสเปนตอนนี้เรามารู้กันดีกว่าว่าคำว่าเราจะไปแลกเงินต้องพูดว่ายังไงเอาละครับ ¿Cómo se dice where can I exchange money?
Where I can change the money se dice ¿dónde puedo cambiar dinero?
Dónde
Dónde puedo
puedo
cambiar
cambiar
dinero?
dinero?
¿Dónde puedo cambiar dinero?
Dónde puedo cambiar dinero?
Cambiar, cambiar
Cambiar
dinero.
dinero.
Sí.
Puede
¿Dónde?
Puede dónde cambiar
No. ¿Dónde puedo?
อ๋อ
Sí.
Dónde puedo cambiar
Dinero.
dinero?
Así.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe วิดีโอของผมด้วยนะครับสำหรับการบันทึกภาษาการเรียนภาษาสเปนของผมนะครับ และผมยังมีช่องทางการติดต่อมากมาย เช่น Line Facebook Instagram Twitter และต่างๆมากมายเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในลิงก์ใต้คลิปนั่นเองครับ และผมก็จะใส่ไว้ในท้ายคลิปเช่นกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม